ต่อสายลมเข้ากับเครื่องเติมลม โดยทำการหมุนเข้าให้แน่น เสร็จแล้วเปิดสวิตช์โดยกดปุ่มค้างไว้ 3 วินาที สัมผัสสัญลักษณ์เปิดปิดการเติมลมเพื่อเติมหรือหยุดเติม สัมผัสสัญลักษณ์โหมดเพื่อเลือกโหมดในการเติมลม สัมผัสเครื่องหมายบวกหรือลบเพื่อเพิ่มหรือลดแรงดันลมยาง สัมผัสสัญลักษณ์โหมด เพื่อเปลี่ยนโหมดการเติมลมยาง จากการเติมรถจักรยานเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ ลูกบอล ห่วงยาง หรือตามความต้องการในการใช้งาน โดยสัมผัสสัญลักษณ์โหมดเพื่อเปลี่ยนโหมด ต่อเข็มสำหรับสูบลูกบอล หรือต่อหัวต่ออเนกประสงค์เข้ากับหัวสูบ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สัมผัสสัญลักษณ์เปิดปิดแสงสว่างที่หน้าจอ1ครั้งเพื่อเปิดไฟ สัมผัสอีก1ครั้ง เพื่อเปิดไฟฉุกเฉิน สัมผัสอีก1ครั้ง เพื่อเปลี่ยนรูปแบบของไฟ และสัมผัสอีก1ครั้ง เพื่อปิดไฟ สัมผัสสัญลักษณ์โหมดค้างไว้ 3 วินาทีเพื่อเปลี่ยนโหมดหน่วยแรงดันเป็นบาร์ กิโลปาสคาล กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร และหน่วยแรงดันปอนด์ต่อตารางนิ้ว กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ 3 วินาทีเพื่อปิดเครื่อง หรือเครื่องจะดับไปเองเมื่อไม่มีการใช้งาน แบตหมดเสียบชาร์จ ด้วยสายชาร์จ Type C เมื่อชาร์จแบตเต็ม ถอดสายชาร์จ แล้วก็สามารถนำเก็บ หรือนำไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ